อยู่เมืองไทยเลยก็ไม่ไหน จางเรียนทางเรียนน้ำแข็งไอ้มันนั่นแหละ กวักน้ำแข็งเอาตั้มหมดเอาบ่พอประมาณนั่นแหละ เนี่ย น้ำแข็งหลายนะ พัดลมก็ขำแล้ววะมีกลาง กับไพ่กลางอ่ะเอาเลย แค่นั้นนั่นแหละ เงินก็เชียงสิบบาทนี่ก็รายทั้งวันนั่นแหละ ผู้ไตไพ่ที่ก็ทำคำได้ก็
ก็แน่พี่น้องเขาว่าโผน้องเสียงหลวนว่า
อ่าอย่าว่านะ
มีเหี่ยงมือเหลียวเนี่ยไว้ไว้เมหลายก็อ่ะอันก็ที่สองก็ที่สามมันน้องเสียงหลวใกล้ลาดลง กว่าอยู่กันแล้วล่ะก็ไม่ห้าม
อ่าก็อยู่ตั้งลำหัววันพันนะอยู่เกียงใหม่อ่ะ
เหี่ยงเหี่ยงเก็บเลี้ยงไว้ฮะ
มีเงินเอาเงินก็หมดเอา
กำได้ได้ขึ้นกลับมาอยู่จ้ำน้องเสียงหลวนว่า
เงินก็หมดเอาเปิดเอกับอะไรหมดแล้วนั่นแล้วจะนำแข็งสิบบาทได้ไงนะ
ก็แน่ครับพี่น้องเขาว่าโผน้องเสียงหลวนวางก็แน่ว่า
มันเอาแน่
ขิงเหลือนห้าเมื่อสูงเลือนเจงปีเมื่อใด
กับอีไหนแค่ไหน ชีวิตนี่แหละ บุหรี่ย่ำน้ำแข็งเลย เกี่ยวน้อย
เมื่อเดี๋ยวเปียดเปียดไม่หลงไม่น้อยไม่นางแทงไหนก็มาเล่นน้ำแข็งกำได้แต่เล่นเมียวอ่ะ
อ่า อ่าแล้ว